วันนี้ 3 ราศีด้วยกันนะคะที่อยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะเพราะเป็นราศีที่จะมีโชคนะคะเป็นราศีที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วง 7 วันนี้นะคะ7 วันแรกของต้นปี 2565 นะคะก็มีราศีสิงห์ราศีมิถุนและราศีมังกรนะคะ3ราศีนี้จะมีข่าวดีอะไรบ้างมีโชคดีทางด้านไหนบ้างนะคะการเงินโชคลาภการงานนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะแล้วก็ไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ซึ่งเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมเอาละค่ะเรามาเปิดดวงเปิดไพ่นะคะทำนายกันเลยค่ะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์และราศีสิงห์นะคะการทำนายดวงใน 7 วันแรกของปี 2565 ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่นะคะเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะดูซิว่าดวงชะตาของคุณนะคะไพ่ทำนายอะไรบ้างให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ10 ใบต่อไปนี้คือการทำนายดวงชะตาของราศีสิงห์นะคะ4 ดาบ 3 ถ้วย String 3 เหรียญ The Magician ไพ่7 ดาบ King ถ้วย 1 เหรียญ อัศวินดาบ เด็กถือถ้วย ราศีสิงห์คะคุณเป็นคนที่มีอำนาจนะ <laughs> ราศีสิงห์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สามารถที่จะใช้อำนาจในตัวเองเนี่ยในการที่จะทำให้คนอื่นคล้อยตามตัวเองหรือทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือในที่ทำงานก็ตามนะคะถ้าในบ้านราศีสิงห์เนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่สามารถที่จะใช้อำนาจหรือความอ่อนโยนของตัวเองเนี่ยทำให้คนรักของคุณนะคะคู่ครองของคุณเนี่ยทำในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะหรือถ้าเป็นชายเนี่ยคุณมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะในเรื่องของความรักถือได้ว่าคุณเนี่ยมีอำนาจเหนือคู่ครองของคุณนะคะแล้วก็ คุณเป็นคนที่ชอบสวนเสเฮฮานะคะหรืออาจจะได้มีโอกาสไปงานแต่งงานไปงานปาร์ตี้สังสรรค์ไปงานเยี่ยมญาติไปงานรวมรุ่นต่างๆนะคะก็มีการเอาคนรักเนี่ยไปด้วยนะคะเป็นการเปิดตัวไปด้วยหรือว่าเป็นการนำคนรักเนี่ยไปให้รู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องต่างๆนะคะในช่วงปีใหม่นี้ในช่วง 7 วันนี้ถือได้ว่าความรักของคุณเนี่ยเอาอยู่แล้วก็เป็นช่วงของการที่จะได้เปิดตัวได้ออกงานร่วมกันนะคะมีความสนุกสนานนะคะมีเรื่องของความ happy ต่างๆนะคะเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่โชคก้อนโตนะคะมีบางคนอาจจะจับฉลากของขวัญปีใหม่ได้ของใหญ่ก็ได้นะบางคนอาจจะได้ ทองนะคะบางคนอาจจะได้เป็นของใหญ่นะคะอย่างเช่นรถยนต์บ้านพร้อมที่ดินนี้จะมีแจกไหมนะคะก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ก็ถือได้ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเสี่ยงการจับฉลากรางวัลต่างๆในช่วงของปีใหม่นะคะหรืออาจจะถูกหวยก็ได้นะคะที่ผ่านมานะคะดังนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตนะคะหรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีเงินเข้ามานะคะหลายทางมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะเป็นคนที่ เก่งนะคะสามารถที่จะทำงานประจำด้วยทำธุรกิจไปด้วยนะคะทำให้มีเงินเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาหลายทางนะคะหรือบางคนอาจจะเล่นหุ้นนะคะลงทุนในการเทรดหุ้นคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรก็ตามนะคะก็มีเกณฑ์ที่การเงินมันจะไหลเวียนดีนะคะมันก็จะไหลเข้ามาหลายทางมากยิ่งขึ้นการเงินดีมากๆนะคะได้จับเงินก้อนใหญ่ได้มีโชคก้อนโตนะคะอาจจะมาจาก ความสามารถความรู้ความสามารถนะคะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณเพราะว่าได้ไพ่ The Magician ผู้หยั่งรู้ดินฟ้าก็คือมีความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้าน โดยเฉพาะถ้าบางคนราศีสิงห์เนี่ยที่เล่นหุ้นนะคะเทรดหุ้นหรือว่า ลงทุนต่างๆนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่มีความฉลาดนะคะคาดเดาเหตุการณ์ต่างๆนะคะการขึ้นลงของหุ้นต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำมีเกณฑ์ที่จะได้ผลกำไรหรือเงินก้อนโตจาก ความฉลาดเฉพาะด้านของคุณนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ทำอะไรผิดๆหรือทำอะไรแบบผิดกฎหมายหรือลับๆล่อๆหรือธุรกิจสีเทาๆด้วยนะคะก็บางคนอาจจะทำขึ้นก็ได้นะในแนวธุรกิจสีเทาอย่างเช่นการขายสุรานะคะการขายหวยการขายลอตเตอรี่อย่างเงี้ยนะคะช่วง7วันนี้ทำค่อนข้างขึ้นทีเดียวเลยมีเงินหลั่งไหลสะพัดเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วการตัดสินใจของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำทำให้คาดการต่างๆเนี่ย ค่อนข้างดีนะคะเงินทองสะพัดมากๆเลยนะคะ เรื่องของการงานนะคะการงานเนี่ยไม่โดดเด่นไม่ได้ไพ่ ไม่ได้ไพ่ไม้เท้าเลยนะคะดังนั้นถือได้ว่าการงานไม่มีอุปสรรคใดๆการงานราบรื่นดีหรือว่าจะเป็นช่วงหยุดยาวก็ไม่ทราบนะคะการงานไม่ออกเลยคุณอาจจะหยุดยาวไปเป็นอาทิตย์เลยก็ได้นะคะพอเริ่มต้นที่จะทำงานในวันที่4หรือ5นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่ายังไม่ได้มีอะไรมากมายให้ต้องเคลียร์หรือต้องจัดการนะคะดวงถือได้ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะดวงค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่มีการช่วยเหลือคนอื่นด้วยมีการแบ่งปันคนอื่นด้วยนะคะเลยทำให้คุณเนี่ยเป็นที่ถูกตาต้องใจเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปหรือคนในวงสังคมของคุณนะคะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการที่คุณอาจจะ เที่ยวเยอะในช่วงนี้นะคะหรือว่าออกงานบ่อยหรือแฮงเอาท์บ่อยนะคะกินอะไรที่ค่อนข้างที่แบบว่าเป็น สุรานะคะเลยทำให้คุณอาจจะมีภาวะการอ่อนเพลียนะคะร่างกายอ่อนแอหรือต้องพักฟื้นดังนั้นภูมิอาจจะต่ำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาจะออกงานต่างๆต้องไปเจอผู้คนมากมายต่างๆก็ควรที่จะมีการป้องกันนะคะโอไมครอนหรือว่าโควิดในช่วงนี้นะคะเพราะว่าร่างกายมีลักษณะของการวีคนะคะการอ่อนแอหรือว่าต้องการการพักผ่อนหรือว่าต้องการที่จะพักฟื้นนะคะสุขภาพร่างกายนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นโรคอะไรรุนแรงนะคะแล้วสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของ การทำอะไรปรูดปราดรวดเร็วตัดสินใจเร็วโมโหหัวร้อนนะคะก็ต้องระมัดระวังอย่าทำอะไรอย่าประมาทนะคะเช่นบางทีแบบว่าความที่เรารีบเนี่ยเราบางทีเราประมาทเนี่ยบางทีถอยรถออกมาแล้วก็ไปชนรถ ข้างหลังอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกิดความเสียหายจากความประมาทของตัวเองหรือความใจร้อนของตัวเองดังนั้นถ้าในเมื่อไพ่เตือนแล้วเราก็ระมัดระวังเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองหรือว่าเสียเวลาที่จะต้องไปเคลียร์กับเรื่องพวกนี้นะคะเอาละค่ะแล้วก็สรุปแล้วนะคะก็ถือได้ว่าดวงชะตาของ ราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะ happy เบิกบานนะคะแล้วก็มีเรื่องของ ข่าวดีต่างๆที่จะมีเข้ามานะคะดังนั้นถือได้ว่าดวงค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะและลัคนาสิงห์นะคะก็ การเงินดีการงานเรียบๆนะคะโชคลาภมีได้เงินก้อนใหญ่โชคก้อนโตนะคะเรื่องของความรัก happy ดี control อยู่นะคะคนรักให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือหรือว่ายินยอมนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเกณฑ์มีอ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแอภูมิต่ำนะคะเอาละค่ะก็ถือได้ว่า7วันนี้นะคะครอบคลุมเกือบทุกด้านเลยทีเดียวเลยสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์ค่ะ การทำนายดวงของชาวมิถุนราศีมิถุนและลัคนามิถุนผ่านการทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่นะคะ7วันแรกของ ปี 2565 จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการชมค่ะ เบื้องบนอยากจะบอกอะไรนะคะไพ่ทาโร่อยากจะทำนายอะไรให้กับชาวมิถุนค่ะนะคะ10 ใบต่อไปนี้นะคะ ผ่านการทำนายด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ 7 เหรียญ The Magician The World 3 ถ้วย Judgment 3 เหรียญ อัศวินเหรียญ The Chariot ราชินีไม้เท้า แล้วก็6ไม้เท้าใน7วันนี้นะคะชาวมิถุนคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้อิ่มเอมนะคะอาจจะมีอาหารเยอะแยะมากมายไปร่วมงานปาร์ตี้สังสรรค์ปีใหม่นะคะกินเลี้ยงกันมีอาหารแบบบริบูรณ์พูนผลแล้ววันน้ำหนักขึ้นนะคะชาวมิถุนคะนะคะส่วนเรื่องของ การเงินนะคะการเงินถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเงินกองเงินเก็บเงินไหลมาเข้ามาเยอะนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันมากๆเลยนะคะทำธุรกิจหลายอย่างหรือว่าทำทั้งงานประจำด้วยทำทั้งงานเสริมด้วยนะคะทำให้มีเงินหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยหลายทางมากยิ่งขึ้นนะคะชาวมิถุนเป็นคนขยันชาวมิถุนเป็นคนที่มีความครีเอทีฟมากนะคะเป็นคนฉลาดแล้วก็มือไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะทำอะไรค่อนข้างเร็วนะคะดังนั้นถือได้ว่าการที่คุณจะทำธุรกิจหลายๆอย่างหรือว่าทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันเนี่ยนะคะมันจะช่วยส่งเสริมให้การงานของคุณนะคะมันก้าวหน้านะคะเพราะคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะคะธุรกิจการงานเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นมานะคะเพราะคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต่อเนื่องทำอย่างจริงจังต่อเนื่องนะคะไม่ได้ทำแล้ววางทำแล้ววางนะคะคุณเป็นคนที่ทำแล้วทำได้ยาวทำได้นานคุณมีเกณฑ์ที่จะทำงานที่มันเป็นงานที่มั่นคงเป็นงานราชการก็ดีหรือทำธุรกิจที่ สืบทอดจากสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่มาก็ได้นะคะดังนั้นถือได้ว่าการที่คุณถูกฝึกมาแต่เล็กแต่น้อยนะคะว่าให้เป็นคนขยันหมั่นเพียรเป็นคนที่จริงจังทำอะไรก็ทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างจริงจังเลยส่งผลทำให้คุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความสามารถนะคะทำงานเลยผลงานออกมาค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าเป็นคนที่มีความเพียรพยายามในการทำงานแล้วนอกจากนี้ยังเป็นคนขยันด้วยนะคะทำนู่นทำนี่ทำหลายอย่างไปพร้อมๆกันนะคะทำทั้งงานประจำทำทั้งงานเสริมเลยทำให้คุณเนี่ยมีเงินทองหลั่งไหลมาแล้วถ้าคุณเป็นคนที่มีความครีเอทีฟนะคะแล้วก็มีหัวเซ็งลี้หัวการค้าเนี่ยคุณอาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจเพราะว่าตอนนี้ก็คือเงินมันเข้ามาหลายทางมากยิ่งขึ้นมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีเงินเก็บหรือคุณอาจจะไปขอกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเพื่อที่จะเอามาลงทุนมีเกณฑ์ที่จะลงทุนทำธุรกิจนะคะซึ่งธุรกิจที่คุณทำเนี่ยเป็นธุรกิจที่คุณชอบเป็นธุรกิจที่คุณมีความสามารถพิเศษนะคะก็อย่างบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะ ทำคอนเทนต์ต่างๆเป็นคนที่มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะทำคอนเทนต์อะไรออกมาเนี่ยค่อนข้างดีคุณอาจจะลงทุนทำธุรกิจออนไลน์นะคะแล้วทำคอนเทนต์ออกมา ทำให้คนเนี่ยรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ คือเรา present ตัวตนของเราเนี่ยบนธุรกิจออนไลน์เนี่ยคนเขาก็จะ มั่นใจในสินค้าของเรานะคะเหมือนพิมพ์ริพายอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นถือได้ว่าการลงทุนของคุณเนี่ยมาจากความรู้ความสามารถแล้วก็สิ่งที่คุณรักเนี่ยคุณสามารถที่จะเอามันออกมาขายได้นะคะทำให้มันเป็นเงินเป็นทองได้แล้วจะมีชื่อเสียงที่ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของความรักนะคะความรักของคุณเนี่ยก็ยังราบรื่นอีกด้วยนะคะจะเป็นประเภทที่แบบบางทีอาจจะ ไปปาร์ตี้เจอเพื่อนนะคะหรือว่าเป็นแก๊งที่แบบไปเที่ยวกันเป็นก๊วนๆเลยนะคะถือได้ว่าความรักของคุณเนี่ยนะคะจะสวนเสเฮฮาปาร์ตี้มีความสุขนะคะหรือคุณอาจจะพากันนะคะทั้งครอบครัวเนี่ยไปกลับบ้านนะคะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมญาติพี่น้องเจอคนเยอะแยะมากมายนะคะเป็นการเปิดตัวก็ได้นะคะความรักดีมีความสุขนะคะไม่มีความขัดแย้งอะไรนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความจริงจังความซีเรียสนะคะความยุติธรรมต่างๆนะคะดังนั้นถือได้ว่า ดวงชะตาของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สว่างมากๆเลยนะคะดวงค่อนข้างเปิดดวงค่อนข้างดีนะคะไพ่เสียไม่มีเลยสำหรับชาวมิถุนนะคะใน7วันแรกของต้นปีนะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยสำหรับชาวมิถุนนะคะว่าเปิดศักราชใหม่มาด้วยความสำเร็จด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะด้วยความขยันขันแข็งนะคะแล้วก็ความรักก็ไม่มีปัญหาด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย ความดีที่มันเกิดขึ้นมาเนี้ยนะคะก็เอาเป็นว่า คุณเป็นคนโชคดีนะคะที่จะพบกับสิ่งที่มัน ราบรื่นแบบนี้ตอนช่วงเปิดศักราชแรกนะคะต้นปีนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางด้วยนะคะการเดินทางของคุณเนี่ย อาจจะเป็นการเดินทางเพื่อไปพบปะญาติพี่น้องเดินทางกลับบ้านนะคะแล้วก็ การเดินทางเพื่อการทำงานการเดินทางเพื่อธุรกิจเดินทางไปหาเงินนะคะเดินทางเพื่อไปประสานงานต่างๆนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันดังนั้นการเดินทางของคุณนอกจากจะไปเยี่ยมญาตินะคะไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วที่ต่างจังหวัดแล้วนะคะหรือไปต่างประเทศก็ตามเนี่ยคุณก็ยังมีความคิดนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจหรือเรื่องของการงานหรืออาจจะพกงานเนี่ยไปด้วยนะคะบางทีอาจจะเป็นลักษณะของการที่เดินทางไปต่างจังหวัดแต่ก็ยังพกงานนะคะพกแล็ปท็อปต่างๆเนี่ยเอาไปทำงานอยู่ด้วยนะคะดังนั้นถึงแม้ว่าคุณจะหยุดพักผ่อนหรือมีการเดินทางก็ตามคุณก็ยังคงรันธุรกิจรันงานของคุณไปได้ด้วยนะคะดังนั้นงานของคุณธุรกิจของคุณมันจึงประสบความสำเร็จเพราะคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมีความขยันขันแข็งนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภจะเป็นในเรื่องของ การเงินที่มีเข้ามานะคะมากขึ้นหรือว่าเงินกองเงินเก็บเงินกู้นะคะได้หมดเลยจะมีเงินเข้ามานะคะและโชคลาภจะเป็นอาหารการกินที่อร่อยดังนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความอ้วนด้วยนะคะโชคลาภเป็นเรื่องของความบริบูรณ์พูนผลต่างๆนะคะอาจจะได้มาโดยมหัศจรรย์ก็ได้นะคะอาจจะได้มาโดยแบบเหมือนกับแบบเราเป็นคนที่เราคือเราได้ไพ่ The Magician อะผู้หยั่งรู้ดินฟ้านะคะดังนั้นโชคลาภความบริบูรณ์เงินทองต่างๆที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาด้วยบุญบารมีของเราอาจจะมาด้วยคุณงามความดีของเราอาจจะมาด้วยความรู้ความสามารถความฉลาดของเรานะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นคุณค่าเห็นความดีความงามความถูกต้องความฉลาดของเรานั่นน่ะแล้วเขาก็อำนวย support ในเรื่องของการเงินก็ดีหรือในเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะคะให้เราก็ได้นะคะก็เอาเป็นว่า ราศีมิถุนโชคดีมากๆนะคะในเดือน ไม่ใช่สิใน7วันแรกของมกราคม 2565 ค่ะ การทำนายดวงด้วยไพ่ทาโร่ให้กับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ใน7วันแรกของปีใหม่ 2565 ค่ะผ่านการทำนายดวงด้วยไพ่ มังกร ในเรื่องของโชคลาภการเงินการงานความรักนะคะสุขภาพและอื่นๆที่ไพ่ทาโร่จะทำนายให้กับคุณนะคะขอเป็นตัวแทนชาวมังกรจับไพ่ขอพลังงานแห่งไพ่ทาโร่ได้ส่งพลังงานมายังดวงชะตาของชาวมังกรลัคนามังกรและราศีมังกรค่ะรายละเอียดของลัคนาและราศีอยู่ที่ description ใต้คลิปนี้นะคะ10ใบต่อไปนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมของชาวมังกรนะคะการงานโชคลาภการเงิน ความรักนะคะและอะไรที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกคุณค่ะนะคะผ่านหน้าไพ่ค่ะ6เหรียญ3ถ้วย อัศวินไม้เท้า เด็กถือถ้วย10ดาบ9ถ้วย อัศวินถ้วย1ไม้เท้า6ไม้เท้า อัศวินเหรียญ สิ่งที่ไพ่เผยออกมานะคะดวงชะตาของชาวมังกรโดยรวมนะคะ การงานดีนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้พบแหล่งทำมาหากินได้พบธุรกิจใหม่หรือการที่จะรันงานไปด้วยความภาคเพียรด้วยความอดทนนะคะและมีเกณฑ์ที่จะได้ พบกับโอกาสดีๆค่ะนะคะอาจจะได้งานใหม่นะคะเปิดศักราชใหม่ด้วยงานใหม่นะคะอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่นะคะขายโปรเจกต์ขายโครงการ หรือว่ารายได้ที่มาจากโอกาสที่ถูกเปิดออกนะคะธุรกิจการงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่จะต้องทุ่มเทนะคะมีความภาคเพียรทำอย่างต่อเนื่องนะคะอุปสรรคปัญหามีบ้างค่ะแต่สามารถแก้ไขได้นะคะก็การเงินนะคะการเงินจะเป็นประเภทที่แบบว่าถ้าทำบุญแล้วจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้มีโชคลาภเงินทองนะคะในวันที่1ที่2ต้นปีนี้อย่าลืมไปทำบุญบริจาคทานกันด้วยนะคะไปทำบุญ9วัดนะคะไปถวายสังฆทานไป ให้อาหารปลาหรือว่าไปปล่อยชีวิตสัตว์โคกระบือนะคะสิ่งที่คุณทำให้สำหรับการบริจาคทานนะคะทำบุญที่ให้เนี้ยจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะให้ธุรกิจการงานของคุณนั้นมันมีเงินทองไหลมาเทมานะคะมีการไหลเวียนหมุนเวียนของธุรกิจมีการไหลเวียนของการเงินดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของเสน่ห์นะคะชาวมังกรจะมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นนะคะบางคนอาจจะไป ศัลยกรรมมาหรือบางคนอาจจะไปดูแลผิวพรรณนะคะทำให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นหรือบางคนเนี่ยจะมีการลดความอ้วนนะคะทำให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นดังนั้นเกณฑ์คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นจะมีออร่ามากขึ้นนะคะจะดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นทำให้ความรักของคุณนั้นดูหวือหวาตื่นเต้นนะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเจ้าชู้หรือคนที่มีรักซ้อนรักที่เติมไม่เต็มเข้ามาในดวงชะตาด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะความครีเอทีฟงานศิลปะต่างๆนะคะคุณจะมีเรื่องของโอกาสที่อาจจะได้ไปแสดงความสามารถได้ไปแสดงความคิดนะคะหรือเป็นโอกาสที่คุณจะได้ แสดงฝีมือนะคะในเรื่องของการที่คุณจะไป ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของความครีเอทีฟต่างๆนะคะจริงๆแล้วความครีเอทีฟเนี่ยนะคะมันจะช่วยในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะคะดังนั้นถือได้ว่าการที่คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คุณเป็นคนที่ รู้จักที่จะใช้คำพูดคำจานะคะมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้นะคะการเจรจาการรู้จักคำพูดที่ดีนะคะจะช่วยทำให้คุณเนี่ยได้เปิดโอกาสให้กับคุณได้พบกับสิ่งดีๆอีกด้วยนะคะดังนั้นบุคลิกภาพนะคะความครีเอทีฟแล้วก็การแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะความมีออร่าของคุณมันจะโดดเด่นมากช่วยเสริมในเรื่องของความรักด้วยนะคะทำให้ดึงดูดคนเข้ามาแล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของโอกาสทางด้านหน้าที่การงานคุณอาจจะได้งานใหม่เพราะว่าบุคลิกภาพของคุณก็ได้นะคะดังนั้นถ้ามีการต้องไปสัมภาษณ์งานหรือว่าการแบบเทสต่างๆนะคะนอกจากจะโชว์ไอเดียความคิดสร้างสรรค์แล้วคุณก็ อาจจะชนะใจกรรมการด้วยความที่มีบุคลิกภาพรูปร่างหน้าตานะคะ appearance ต่างๆที่ดูดีดูมีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันมีเงินไหลเวียนมากขึ้นนะคะเพราะความครีเอทีฟแล้วก็ในเรื่องของออร่าต่างๆของคุณด้วยนะคะ ไพ่เสียมีน้อยมากนะคะมีเป็นไพ่10ดาบดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะช่วงปีใหม่นี้นะคะ โอไมครอนหรือว่าโควิดต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีอยู่เยอะนะคะดังนั้นคุณเดินทางไปเที่ยวไหนเดินทางไปไหนการเข้าสังคมการพบเจอคนเยอะๆก็ต้องมีการป้องกันให้ดีๆเพราะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะติดโรคก็ได้นะคะค่อนข้างที่จะเสี่ยงทีเดียวเลยนะคะ10ดาบทิ่มลงเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเคราะห์เหมือนกันนะคะดังนั้นแนะนำว่าไหนๆก็ขึ้นปีใหม่ละนะคะเบิกโลกเบิกโชคเบิกชัยนะคะต้นปีด้วยการ ไปทำบุญนะคะทำบุญ9วัดนะคะหรือว่าไป บริจาคเลือดนะคะเพื่อที่จะเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะคะนอกจากนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆที่จะเข้ามาด้วยนะคะซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนที่จะเข้ามานะคะเช่นคนที่เจ้าชู้นะคะคนที่มีคนคุยเยอะหรือว่าคนที่ยังไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรเข้ามานะคะเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วอาจจะทำให้คุณเนี่ย จิตใจหวั่นไหวนะคะแล้วเกิดไปหลงรักหรือหลงเชื่อนะคะแล้วอาจจะเกิดความผิดหวังขึ้นมาก็ได้นะคะดังนั้นการที่จะชอบใครรักใครหรือว่าไป สร้างความสัมพันธ์กับใครในช่วง7วันนี้นะคะค่อนข้างที่ต้องระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆนะคะฟังหูไว้หูนะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ เรื่องของ โชคลาภนะคะโชคลาภเนี่ยโชคทางด้านการเสี่ยงเนี่ยอาจจะมีบ้างนะคะอาจจะมีเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ในเรื่องของ การที่เราจะไปทำบุญเสริมดวงนะคะการที่จะไปบริจาคทานหรือว่าการที่จะไป ทำบุญนะคะช่วยเหลือคนยากจนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเพื่อไปให้กับมูลนิธิคนตาบอดนะคะโอนเงินให้กับเด็กโสสะหรือว่าเด็กกำพร้าต่างๆเนี่ยการบริจาคทานแบบออนไลน์นะคะก็จะง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะสามารถทำได้เลยนะคะไม่ต้องที่จะเดินทางไปไหนมีแค่มือถือเครื่องเดียวนะคะมีแอปพลิเคชันe-banking ต่างๆนะคะก็สามารถที่จะโอนเงินได้เลยเพราะฉะนั้นถือได้ว่า ถ้ามีโอกาสก็ทำเถอะนะคะถ้าพร้อมก็ทำเถอะการบริจาคทานจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภให้กับคุณได้นะคะในเรื่องของเงินทองที่จะไหลมาเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การออกสังคมนะคะการพบปะผู้คนต่างๆมากมายเนี่ยจะมีความราบรื่นดีจะมีความสำเร็จนะคะใครที่จำเป็นที่จะต้องไปติดต่อลูกค้านะคะดังนั้นก็ คุณมีเกณฑ์ที่จะพบกับ ความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะก็ต้องอาศัยความแต่งเนื้อแต่งตัวให้มันภูมิฐานนะคะแต่งตัวให้ดูดีมีเสน่ห์นะคะแล้วก็คำพูดคำจาให้ดูแสดงถึงความครีเอทีฟของคุณความคิดสร้างสรรค์ความคิดบวกนะคะคุณก็อาจจะได้งานได้ลูกค้านะคะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะค่ะสำหรับ3ราศีนะคะก็มีเรื่องดีๆในเรื่องของ โชคลาภต่างๆนะคะเกิดขึ้นมาในช่วง7วันนี้นะคะของเริ่มต้นปี 2565 ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ Channel นายทาโร่พยากรณ์ by ครูเอค่ะ คลิปวิดีการทำนายพลังบวกที่ส่งถึงคุณพร้อมเคล็ดเสริมดวงต่างๆนะคะคำแนะนำต่างๆที่จะ ต้องการที่จะเป็นไกด์ให้กับคุณนะคะ เพื่อดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็น guideline ในการ ใช้ชีวิตในแต่ละช่วงนะคะของชาว 12 ราศีก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อน ก็โชคดีปีใหม่ Happy New Year ค่ะ